สวัสดีค่ะ วันนี้มาป่านะคะ มาเก็บลูก แครนเบอรี่นะคะ ป่าบนใหม่นะคะเนี่ย นี่ก็แดดจ้ามาก 12 องศานะคะ นี่ค่ะ ใบไม้ก็เริ่มจะร่วงแล้วนะคะเนี่ย นี่นะ จ้ามากเลย ก็ได้นี่นะเนี่ย ได้ครึ่งถังแล้ว ลูกค้าสั่งหนึ่งถังนะคะ วันนี้ก็จะเก็บหนึ่งถังเต็มแล้วก็กลับบ้านนะคะ วันนี้มาคนเดียวแฟนไม่มานะคะ แฟนทำครัวอยู่บ้าน เนี่ย สวยๆ งามๆ ผลไม้ต้านโควิดด้วย ต้านสารพัดโรค นี่นะ เยอะมาก นู่นเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ก็นี่นะคะ อยู่คลองนะคะ ดีที่ว่าไม่มีจระเข้นะคะ เอาลากไป <laughs> ลากไปกินกันนะ <laughs> ตัวเงินตัวทองนู่นนะ ก็นี่นะคะ ดิฉันก็มาเนี่ย มาคนเดียว มาทุกปีแหละแถวนี้ เมื่อ 2 วันที่แล้วก็อยู่ทางนู้นนะคะ อยู่ฝั่งนู้น มาเก็บคนเดียว ก็ไม่น่ากลัวอะไรนะคะ แฟนดิฉันก็ขับรถมาจากบ้านก็ประมาณ 3 กิโล แล้วเดินเข้าป่ามาอีก 2 กิโลนะคะ เลาะแม่น้ำ เลาะแม่น้ำมานะคะ ดิฉันก็เลาะมาตามเนี่ย ตามต้นไม้เนี่ยข้างหลังนะ แล้วก็มาเก็บที่เดิมทุกปีนะคะ 10 กว่าปีนะ <laughs> มาเก็บตรงนี้ก็ยังออกให้ ก็ยังคือเก่า <laughs> 15 ปีนะคะที่เก็บน่ะ มันก็ออกคือเก่าอ่ะ ออกปีบางทีมันก็ไม่ค่อยดกนะคะ บางทีก็น้ำเยอะ บางทีก็น้ำลด ผลไม้ สวยๆ งามๆ นะคะ ต้านมะเร็ง ต้านโควิด ไม่ได้มาแอบใครนะคะ ดิฉันมาเก็บผลไม้ ไม่ได้มานั่งแอบใครนะเนี่ย ดูอะ โอ้ย ไม่มีใครสักคนเลย ก็มีแต่เราเนาะ <laughs> คนเดียว ลูกค้าเมื่อวานก็สั่งลูกแดงก็ไปเก็บได้ถังหนึ่ง ถังกว่า ถังกว่านะคะ เมื่อวานเนี่ย 40 เอโร วันนี้ก็สั่งอีก ผลไม้ขายสด สั่งไอ้ลูกไอ้อะไร เรดเบอร์รี่ก็มา ไม่ปฏิเสธนะคะ ดิฉันก็หนาวก็มา ฝนตกโปรยๆ ก็มา ทนหนาว ถ้าฝนมากก็จะไม่เก็บนะคะ ถ้าโปรยๆ เล็กๆ นิดหน่อยก็จะเก็บนะ แต่โชคดีนะคะเนี่ย ปีนี้ไม่ค่อยมีฝน แบบโชคดีแบบเทวดาเปิดใจให้เรา บางทีโอ้ เวลามาเก็บนี่ ฝนตกสะนิดๆ น่ะ แบบช่วงหน้านี้มันก็ช่วงไงหน้าฝนเนาะ บางทีเคยเก็บตากฝนก็มี หนาวทั้งสั่นไปหมดเลยนะคะ ก็ต้องอยากได้เงินเนาะ นอนอยู่บ้านเงินจะหล่นมาทับหรือ มันก็ไม่ใช่นะคะ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ มีเครื่องบินเนี่ย เอาเงินลงมา เงินทองลงมาจากฟ้านี่ก็ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย ไม่ต้องมาเก็บลำบากขนาดนี้ เนี่ย เก็บสนุกมากเลย ไอ้ลูกนี้ก็มันจะเป็นดอก มันจะเป็นพวงๆ นะคะ ใบมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย เนี่ย บางทีก็ลงอินเทอร์เน็ตใบมันคนละ แครนเบอรี่ก็ไอ้อะไรอะ แครนเบอรี่กับอะไรฮะ อะไร มันจะมีแดงชื่อ มันไม่เหมือนกันนะคะเนี่ย เนี่ย ใบมันก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย แล้วดอกมันก็จะเป็นแบบช่อๆ นะคะ มันจะออกเป็นช่อๆ เลยนะ ดอกมันน่ะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู บางอันมันก็รอด บางอันก็ไม่รอด มันจะเป็นช่อๆ อย่างนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นช่อๆ เนี่ย นี่ลูกใหญ่ๆ ทั้งนั้น โอ้ย ตอนออกดอกนะ ดอกมันช่อๆ สวยมากเลย ในการมาสำรวจนะ มันจะเป็นดอกสีขาวนะคะ โอ้ อันนี้ก็ลูกใหญ่ๆ เก็บ อุ้ย หน่วยใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยเจ้าค่ะ ใหญ่ๆ งามๆ ยาดี กินแก้โควิด แก้ต้านโควิด ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะสิ้นหวัง จงลุกขึ้นสู้ไป จดหมายไม่ไกลเกินจริง ไชโย <laughs> ไช ไช ไชโย โย โย <laughs> โอเค สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ดิฉันเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ทำคลิปดีๆ มีสาระให้ดู สวัสดีนะคะ